สวัสดีครับ FC แฟนช่องทุกท่านนะครับมื้อนี้ผมพอยอดว่อน99ก็ที่มาทานที่มาที่บ้านแม่เพ็ญนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาก็ ก่อนนั้นเราก็ยากนำแม่ แล้วก็เสียไปแล้วก็ บ่ได้นอนจักเท่าใดนะครับ แต่ว่าหลังจากผ่านไปแล้วก็ มีฝันอยู่นั่นเองบ่หลายนะครับ ที่จังได๋ก็ตามไปฟังนำกันนะครับว่าสิฝันว่าจังใดเอาแล้วกดติดตามนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ตามไปฟังนำกันนะครับ
เป็นหยัง
สวัสดีครับแม่เพ็ญครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นจังไดคือยัง ฝนตกแห้งดีเนาะจังได๋ลกทั่วดินไล่นี่
แห้งอยู่
เออ อันพอเรียนไปไสก่อนมื้อนี่
ไปไถให้
โอ้ไปให้ปลูกมันเนาะ
ปลูกมัน
ฝนตกมากก็ต่างคนต่างเฝ้าอยู่บ้านคือกันแหละ หลังจากนั้นมาหลังจาก แม่ใหญ่เราไปนี่จากแล้วนั่น ฝันจักหน่อยบ่ ก็
ก็ฝันแต่เห็นแม่ใหญ่มาหา
โอ้ฝันเห็นแม่ใหญ่มาหา แล้วว่าหยังบ่ครับ
เราบ่ว่าอีหยัง
บ่หยังจักแนวมันบ่
บ่
จังซั่นสิได้เพ่นเอ้ยก็บ่ได้ว่าบ่
บ่ปากบ่เว้าเลย
บ่ปากบ่เว้า เห็นหน้าเราชัดบ่
เห็นชัดยกมือขึ้นชัด
เรายกมือขึ้นแม่นบ่
แม่น
ยกมือขึ้น
แบนมือ
แบนมือ
แบนมือสองข้างไว้แนบหัว
โอ้แบนมือสองข้างไว้แนบหัว
แม่น
โอ้ เอ้า กันได้เป็นจังซั่นก็สิเป็นบอกในๆดีนี่เนาะบอกเป็นในเป็นให้ฮู้จักเนาะ คิดว่า คัน เห็นอาการจังซั่นแล้ว ผู้ฝันนี่ คิดว่าจังใด เช่น คิดว่าคันจะเป็นเลข
ก็บ่ทันคิดว่าเป็นเลขเป็นหยังแล้วก็ มีแต่ตีคร่าวๆพากัน
ที่
เสี่ยงซื้อเลขลาวเบิ่งซื่อๆ0550ก็เลยถูก
เลขเล่า050 เลขไทยเฮานี่ไหม
แม่น 50
เลขไทยเฮานี่ไหม
ก็ฝันแล้วก็ตีซื้อซ้ำนั่นล่ะ
อันว่ามันสิเป็นคู่เป็นหยังจังซี่เนาะคือว่าที่แรกไหม มันสิเป็น ตีไว้ว่าเป็นคู่เป็นเลขหาบจังซี่ไหม
สิเป็นเลขหาบเลขหามหรือมันสิเบิ้ลหรือมันสิหยังแล้วก็ยังบ่ทันได้ฮู้ชัดอยู่
แต่ว่าคาดว่าเนาะ
คิดว่า
คา ดว่าคันถ้า ยกมือสองข้างแนบหัว กับมือสองมือ
ก็สิมี565ไปจั่งซั้นหรือสิ55ก็ว่าได้
มือก็เป็น โอ้นี่ เป็น565
คนตายแล้วเป็นศูนย์ก็ได้
เป็นศูนย์ก็ได้เห็นบ่ มันก็05เนาะตัวนี้เนาะ0550เนาะ
0550
ครับ มันก็แม่เพ็ญลาวก็ว่า ฝันว่าแม่มานอนให้เบิ่งแล้วก็ยกมือแทบหัวทั้งสองข้าง ยกมือขึ้นให้เห็นนะครับ ก็ไปซื้อเลขลาว แต่ว่า
แต่เพิ่นให้ก็มีโชคกันตัว บ่แพงดอก
เออ คันเพิ่นให้ก็สิเป็นโชคเนาะ
เป็นโชคกันจ้ะ
ในตีมาหลายๆ ตัวนี่มี 6 มี 5 65 กับ 55 กับ 65 กับ 56 กับ 050
แม่น
เออ คิดมักตัวใดหลายกว่ากัน
คิดมัก 50
คิดมัก 50 แม่นบ่ ครับ มันก็ 50 05 เนาะ เอาวงไว้ให้
โอ้ย บ่เป็นอายุฮ้อนหลาย
นี่ <laughs> มันฮ้อน เออ ครับ มันฮ้อน ครับ ก็เลขแม่เพ็ญลาวฝันนะครับ ฝันว่าแม่มานอนให้เห็นนะครับ ครับ ก็มีเลขนะครับ บ่แจ้งปานใดครับ เอา ก็มีเลข ฝันว่าแม่มายกมือเทียบหัวทั้งสองข้างนะครับ ก็ตี 565 กับ 55 กับ 65 56 ก็ได้มีศูนย์ว่าคนตายแล้วก็เป็น 050 นะครับ ก็มีส่ำนี้นะครับ ความฝันแม่เพ็ญของในงวดวันที่ 2 พฤษภา 65 นี่ 66 นี่ก็เป็นจังซี่นะครับ ก็ทั้ง <laughs> ยากลูกน้อยจักหน่อย หลานน้อยจักหน่อยนะครับ <laughs> ก็เป็นจังซี่นะครับ ก็ถามกันก็ยากนำลูกนำหลานจักหน่อยครับ ก็ขออภัยหลายๆ นะครับ เสียงลูกหลานนะครับ ครับ ก็มีส่ำนี้นะครับ ก็หวังว่าลางเทื่อเป็นเลขโชคเลขลาภเนาะ ก็เลยถามมาติดตามมาเบิ่งนะครับ ความฝันของแม่เพ็ญนะครับ หลังจากแม่เพิ่นได้จากไปแล้วนะครับ ก็มาฝันเห็นนะครับ ว่าแม่มานอนให้เห็น ก็ยกมือสองข้างขึ้นแทบหัวทั้งสองข้างนะครับ เพิ่นก็เลยตี 565 นี่เป็นเลขหาบนะครับ นี่เป็นเลขคู่ก็เป็น 55 นะครับ นี่เป็น 6556 นะครับ คันว่าคนตายแล้วก็ตีไป 0550 ครับ ก็มีส่ำนี้นะครับ ครับ ก็ความฝันของแม่เพ็ญก็เป็นจังซี่แหละครับ ในงวดวันที่ 2 พฤษภานะครับ ครับ ก็คือเห็นนะครับ ก็เห็นแล้วนะครับเนาะ ครับ 565 55 65 56 050 นะครับ ความฝันของแม่เพ็ญนะครับ ก็เป็นที่ในงวดวันที่ 2 พฤษภานะครับ ก็ฝันจักมื้อแล้วเนาะนี่เพ็ญ
มื้อเอาเพิ่นไปตะวันที่ 16
โอ้
หลังเลขออกเลย ต่องวดเลย
ต่องวดเลยเนาะ ครับก็อาจจะเป็นเลขมงคลนะครับ ที่ฝันต่องวด ฝันต่องวดก็ชอบอยากถืก ชอบอยากคิ้วนะครับ ให้พิจารณาญาณมานะครับเด้อ เอฟซีทุกๆท่านนะครับ ความฝันของแม่เพ็ญก็เป็นซั่นละ ให้พิจารณาญาณเบิ่งเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับ สิปังบ่ปังนั่นก็บ่มีผู้ฮู้นะครับ เพียงแต่เป็นแนวทางนะครับ ความฝันก็เป็นลักษณะนี้ครับ ก็คือยังได้ยินนี่แหละนะครับ ก็ขอให้เป็นโชคเป็นลาภเนาะ บางเทื่อแม่ใหญ่ลาวมาให้โชคนะครับ ก็มีเลขก็บ่หลายตัวปานใดนะครับ
ตีเอาผู้ใด
ตีเอา ตีผู้ใดตีถืกก็ได้เนาะ <laughs> เป็นโชคเป็นลาภ <laughs> ฝันว่าแม่มานอน แม่ผู้ไปหนีจากแล้ว นอนแบมือแทบหัวสองข้างเนาะ
แม่น
มันเว้าไปแล้วก็ตีง่ายๆอยู่แล้วเพี้ยน
<laughs>
สองข้างก็มันสิเป็นเลขหาบก็ว่าได้เนาะ
แม่น
เป็นเลขหาบก็มันก็มีเลข 565 กับ 55 กันเป็นเลขคู่ ก็มา 65 56 สองตัวนะครับ คันถ้าไปคิดว่าเพิ่นไปหนีจากแล้วก็ตีเป็นศูนย์ ก็จะเป็น 0550 ครับ ก็มีส่ำนี้นะครับ ของแม่เพ็ญลาวฝันก็ได้ ครับ ของงวดวันที่ 2 พฤษภา 66 นะครับ ก็มี 565 55 56 65 0550 นะครับ ในงวดวันที่ 2 พฤษภา 66 นะครับ แต่มื้อนั้นมาได้ฝันต่ออีกบ่เนาะนี่
บ่
บ่ฝันว่าบ่ได้เสี่ยงเบิ่งหยังแม่นบ่
บ่ได้เสี่ยงบ่ได้หยังเลย
เออ ก็ลางเทื่อฝันว่ามีแนวใดแนวหยังแต่นะ คันบ่ได้ฝันก็คือบ่เสี่ยงเนาะ
บ่ได้เสี่ยง
เออ คันแม่นนั่นก็มีเท่านี้เนาะ
ว่าสิว่าตีว่าเป็นเลข คิดว่าซื่อๆ
เออ แต่คิดว่าเนาะ เออ มันก็เป็นจังซี่ล่ะ คันเฮาใส่ใจแท้ก็เป็นอย่างหนึ่งอีกเด้บัดนี้ คันพอส่ำใดส่ำหนึ่งนี่ออกเต็มๆเลยก็มี ครับ ก็เอาขอบคุณหลายๆเด้อเพชรเด้อ ให้ความกระจ่าง ให้แนวทางแก่เอฟซีในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ ที่แม่เพ็ญลาวฝันว่าแม่มายกมือขึ้น แบมือใส่หัวทั้งสองข้างนะครับ แต่งวดวันที่ 2 พฤษภาคม 66 นี่ก็มี คันเป็นเลขหาบกับ 565 เลขคู่ก็เป็น 55 มี 6556 นะครับ แล้วก็คันเป็นศูนย์ ว่าไปแล้วเป็นศูนย์นี่ก็มี 0550 นะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ ก็เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับเนาะ ก็หวังว่าทุกท่านคงสิได้เห็นได้ฟังแล้วนะครับ แล้วนั่นก็ขอบคุณหลายๆเด้อเพชรเด้อ ครับ ก็ในงวดนี้ผมพอยอดวอนก็ดีกว่าก็ขอยุติในการลงคลิปยูทูบไปเพียงเท่านี้ ขอให้ทุกท่านจงมีโชคดีทุกๆท่านนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็โชคดี สวัสดีครับ